สวัสดีครับมาเล่นเกมใน แอปของ Quick Checker หรือว่าแอปหมากฮอสตัวใหม่นะครับอาจจะเป็นตัวเก่าแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นนะครับ Quick Checker นะครับเราลองมาเล่นออนไลน์ดูใช้หมวด เกมสีเขียวๆนะครับ Play ออนไลน์ เก็บคะแนนไป เราอยู่ในตอนนี้เราเลื่อนขั้นมาอยู่ที่ห้อง ห้อง ห้าพัน เหรียญแล้วนะครับเป็นปารีสหรือว่าปารีสแล้วนะครับ <laughs> แพงขึ้นเรื่อยๆอัตราต่อรองก็ใช้เหรียญเยอะขึ้นนะครับ เหมือนว่าเราผ่านด่านมาเรื่อยๆ นะครับ เก้าพันห้าร้อย เหรียญ โอเคนะครับเราเป็นฝั่งเดินก่อนนะครับฝั่งเดินก่อน คู่แข่งก็จะระดับฝีมือมาเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับกว่าจะถึงห้องนี้ได้ก็ไม่ธรรมดา ทั้งนั้นนะครับ เริ่มต้นที่ห้องหลักร้อยเหรียญนะครับ หลักพันเหรียญก่อนแล้วมาเป็น สองพัน มาเป็น ห้าพัน อ่านะครับเป็นน่าจะเป็นห้าแต้มนะครับเราเป็นมาตรฐาน วิดีโอเป็นแนวตั้งนะครับผมก็เลยไม่สามารถให้ดู ถึง รูปโปรไฟล์ได้นะครับ รูปโปรไฟล์จริงๆก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครเพราะว่าเป็นอวตารนะครับเป็น รูปการ์ตูนเป็นรูปตัวแทนนะครับ ไม่ใช่รูปตัวจริง <laughs> ก็ไม่ไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ดูก็ไม่เป็นไรดูแค่จอก็พอ นะครับ เดิมพันเหรียญในอัตราต่อรอง เก้าพันห้าร้อย เหรียญนะครับถ้าได้ ขึ้นมาครับ เขาเป็นห้าแต้มนะครับผมเป็นมาตรฐาน โอเคเกมนี้เพิ่งเพิ่งเอามาเล่นใหม่เมื่อได้ได้สองวันนะครับเมื่อวานกับวันนี้นะครับเมื่อวานทดสอบเป็นหนึ่งเกม วันนี้ก็มาเล่นจริงจังบันทึกเป็นวิดีโอนะครับ หากผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เราไปต่อไปเลยดีกว่า กินเข้าไปนะครับยังไม่ค่อยชำนาญในการ ใช้เมนูเท่าไหร่นะครับ เอาขึ้นมานะครับ อืมเราต่อไปเลยดีกว่าเนาะ ต่อไป โอเคนะครับ อืม มาครับ อู้เล่นเก่งนะครับเนี่ย <laughs> สุดยอดเลย ไม่ธรรมดานะครับ แอปนี้ก็มีคนเก่งๆ เช่นกันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะขั้นเทพแน่ๆ ที่มีคนเก่ง <laughs> แอปนี้อาจจะไม่ได้ชื่อว่าขั้นเทพ แต่ก็มีระดับเทพอยู่เช่นกันนะครับ แต่ก็มีระดับเทพอยู่เช่นกัน โอ้ ไม่ธรรมดาแล้วครับทีนี้ ยังดูไม่ออกนะครับ ว่าจะลงยังไง เข้าฮอตไปครับ เสียงบริ้งบริ้งนะครับ โอเค เอาละสวัสดขึ้นมา เขาจะมาฆ่าฮอต งั้นเราก็ไปประจันหน้าไว้ก่อน เขาหลบไม่ได้นะครับ เขาหลบก็โดนฆ่าทันที ถ้าเขาหลบมาขวามือ เขาต้องเดินได้ตัวเดียวคือเอาฮอตมาจับกิน เบี้ยที่อยู่ตรงกลางครับ เบี้ยผมที่อยู่ตรง อ่า เบี้ยตัวนี้นะครับ เขาต้องเอามาจับกินแค่นั้น ผมก็จะขอกินร่วมด้วย กินคนละตัวไป ทีนี้มันจะชนะกันได้ก็ เอาตรงที่ว่าผมจะมีฮอตสองตัวนี่แหละ แล้วก็จะดักฆ่าฮอตเขานะครับ ขยับขึ้นมานิดนึงเพื่อมารอฆ่าฮอตนะครับ เขาต้องหลบนะครับทีนี้ เชือดเฉือนกันนิดเดียวนะครับ อ้าว เรียบร้อยนะครับ เขาคงรู้แล้วแหละว่าจะแพ้นะครับ รู้ คงรู้แล้วแหละว่าจะแพ้ เราก็กินไปนะครับ เรียบร้อย คนนี้ดูแล้วน่าจะขอแก้มือ เพราะว่าเขาคงคิดว่า เอ้ยเกมมันสูสีนะ มันน่าจะพลาดตรง จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ไม่ขอแก้มือนะครับ เราสามารถเอามาห้องที่ ห้าพัน เหมือนเดิมนะครับ เราได้ไปแล้ว เก้าพัน นะครับ เมื่อกี้ได้มา เก้าพันห้าร้อย เหรียญ อยู่ใน อยู่ในห้อง ปารีส <laughs> ออกเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง โอ้หมุนเจอยากเหมือนกันนะนี่ครับคะแนนก็สูงมันก็ ถ้าไม่มีคนระดับสูงเล่นเราก็หมุนไม่เจอเหมือนกันนะครับ ยากเหมือนกัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับหมุนรอ อ้าวเจอแล้วครับโอ้โหกว่าจะเจอ เก้าพันห้าร้อย เหรียญ เราเดินก่อนครับ เราเป็นฝั่งเดินก่อน ราคาแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆอ้าวยิงออกข้าง ขึ้นไปครับผมเน้นมาตรฐานนะครับ เน้นมาตรฐาน <coughs> เอ้าหมากอะไรเนาะทีนี้ <laughs> หมากงูเขียวหรือเปล่า หมากงูเขียวหรือเปล่าเอ่ย อืม คล้ายๆกับจิ้งจกเนาะ จิ้งจกดาวกระจายไหม <laughs> น่าจะเป็นดาวกระจายตระกูลดาวกระจาย โอเคครับขึ้นไปครับ มาครับทีนี้ อืม ไม่ดีนะครับขึ้นหมากลอยๆแบบนี้ไม่ดีแน่นอนครับผมไม่สนับสนุนนะครับอย่าไปขึ้นเลียนแบบเขานะครับแบบนี้ อย่าไปขึ้นเลียนแบบเขาเด็ดขาด กิน ตกตากินก็กินไป อ้าวทำไมไม่กินล่ะครับ ทำไมไม่กินเอ่ย <laughs> เตรียมต่อนะครับ เตรียมมาต่อขึ้นมาก็ต่อไว้เลย ขึ้นมาก็ต่อไว้นะครับทีนี้ อ่าโอเคทีนี้เราเราจะได้ขวางละ ฝั่งนู้นจะหมดตัวเดินแน่ๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไปนะครับ มันต้องกดแช่นิดนึงนะครับกดย้ำแล้วก็กดตาที่จะเดินไปนะครับวิธีเข้า อ้าว แพ้นะครับฝั่งนู้นแพ้แน่ๆนะครับผม ให้กินสองเลยเนี่ยผมให้กินหนึ่งเพื่อที่จะได้กินสองโทษทีพูดผิดนะครับ เรียบร้อยนะครับ แพ้แน่ๆ ขาดนะครับ เกมนี้ถือว่าขาดเลยแหละ อ่า เรียบร้อยนะครับ เขาขอ rematch ไหม เขาไม่ rematch นะครับ ถ้าเขา rematch เขาจะ Your reward claim reward โอ้อยู่อันดับหนึ่งเหรอ <laughs> อยู่อันดับหนึ่งนะครับ <laughs> อยู่อันดับหนึ่งเลย ยี่สิบห้า เค นะครับ ผมมีอยู่ ยี่สิบห้า เค ของ ranking หรือว่าอะไร Daily League นะครับ แต่ถ้าเป็น อันนี้ยังไม่ขึ้นอันดับนะครับ เคมก่อนครับ อยู่อันดับหนึ่งของคลับอันดับเก้านะครับอันดับเก้าอยู่ แต่ประจำวันอยู่อันดับหนึ่งนะครับ โอเค ประจำวันอยู่อันดับหนึ่ง หนึ่ง reward แล้ว ต่อไป อีกสักเกม โอ้อันนี้อันนี้ห้องกี่เหรียญ ห้อง สี่สิบห้า เค โอ้โห <laughs> แพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มาครับ เราเป็นฝั่งเดินหลังนะครับ เกมที่สามนะครับ ของการแข่งขันหมากฮอสทางด้านแอป Quick Checker นะครับ Quick Checker เราเป็นฝั่งเดินหลัง โอเคนะครับ เขาเป็นเดินก่อนแต่เขาเดินย่อๆทรงห้าแต้มก่อนนะครับ เขาเดินมาแล้วเป็น สามตัวเรียง ไม่เอ่ย ไม่ใช่นะครับ ขึ้นไปนะครับเรา อ้าวบีบมุมเข้ามา ตั้งใจมาต่อหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยกลัวโดนต่อตรงมุมจังเลย ซ้ายมือตัวลอยๆเนี่ยครับ เขาต่อเป็นตากดเขาได้เปรียบนะ ผมพลาดนะครับ เกมนี้ถือว่าผมพลาดเลย อ้าวเขาไม่ต่อนะครับ ดี ดีไปเขาไม่ต่องั้นผมรีบตัดออกก่อนเลย ผมรีบตัดออกก่อนกลัวเขาต่อตัวห้อยๆอยู่นะครับ ซ้ายมือ อืม เอาละครับ คู่แข่งเวลากำลังจะหมดไหม เอา ทำไมปล่อยให้เวลาหมด <laughs> โอ้ปล่อยให้เวลาหมดนะครับ ตายแล้วอันดับขึ้นเลยทีนี้ เมื่อกี้เกมที่สาม โอ้โหเซ็ง <laughs> เซ็งคือปล่อยให้เวลาหมดนะครับอ่าเราเดินก่อนนะครับเกมที่สี่ครับผมเกมที่สี่ เกมที่สามเขาปล่อยเวลาหมดเนาะถือว่า ผมยกยอดไปแล้วกันอันนี้น่าจะเป็นเดินตัดหน้านะครับ น่าจะเป็นเดินตัดหน้าผมยกยอดไปแล้วกัน โอเคครับ โอเคมา สีสันสดใสนะครับสีสันสดใสมาก เบี้ยกับเบี้ยกับตัวตัวหมากตัดสีตัดกันชัดเจนนะครับ ชอบตรงนี้แหละสีสันมันตัดกันดีนะครับ ไม่มีปัญหาในการรับชมนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาในการรับชมเท่าไหร่ นะครับเราต่อขึ้นเป็นทรงมาตรฐานไป เอาละครับก็เป็นทรง ทรงที่ว่าจะมาต่อเป็นสามเรียงนะครับ มีคนเล่นเกมนี้เยอะเหมือนกันนะครับมีคนเล่นเกมนี้เยอะอยู่ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ เอาเป็นทรงภูเก็ตดีกว่า <laughs> เอาเป็นทรงภูเก็ตภูเก็ต ดูว่าเขาจะตัดไหมตัดแล้วก็ยิงสองอ้าวตัดจริงๆด้วยครับ ตัดแล้วก็ยิงสองเนาะ อ่า ส่วนมากจะเล่นแต้มนี้กันนะครับทีนี้ เราขึ้นไปนี่นะครับตามสูตรต้องขึ้นไปนี่ มาขวางเราไว้นะครับ มาขวางเราไว้ลงไปนะครับ ตามสูตรต้องลงไป เขาจะต้องหลบมาทางขวา หลบมาทางขวาอ้าวไม่มานะครับต้านยังต้านไว้อยู่ ยังต้านไว้แล้วก็ขึ้นไปนะครับแล้วก็ขึ้นไป เอาละขึ้นไป ขึ้นไปครับผม ภูเก็ตภูเก็ต อ่า แล้วก็ขึ้นไปพอเขามาหนุนหลังเราก็ต่อเข้าฮอตแค่นั้นเองครับ แต้มนี้มีโอกาสโดนโดนสามต่อนะ ผู้เล่นมีโอกาสโดนสามต่อนะครับ คอยดูนะผมจะทำสามให้ดู ถ้าวนเข้ามาตรงกลางเขาจะโดนสามนะครับ นี่ไงครับนี่ ตำแหน่งนี้แหละโดนสามนะครับ โดนกินสามต่อ เนี่ยเราเข้าเป็นฮอตครับ สวยงามนะครับ ภูเก็ตพบสามตัวเรียง เรียบร้อยครับชนะไปอย่างสวยงาม ดักกิน เดินให้กินเรียบร้อยครับ อ่านะครับ โอเค นะครับ มีการเคมเหรียญเคมอะไรครับ เหมือนเล่นเกมปกติแหละ นะครับ ประมาณนี้ก่อนเนาะ